สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับ Google Drive กันต่อนะครับ เพราะว่า Google Drive เนี่ยมีรายละเอียดต่างๆ ให้เราใช้งานอยู่มากมาย วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการดาวน์โหลดไฟล์ครั้งละมากๆนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องคลิกหลายครั้งนะครับ ไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็จะเข้าสู่ หน้าต่างของ Google Drive เราอาจจะพิมพ์ง่ายๆนะครับ โดยเข้าผ่าน Gmail ว่า mail.google.com แบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบ Gmail ที่เราต้องการจะเข้า Google Drive นะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ Gmail เมื่อเข้าสู่ Gmail เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี้เขาให้ใส่อีกรอบหนึ่งก็ใส่ไปนะครับ ช่วงหลังๆนี่ก็จะมีการเด้งแบบนี้อยู่ค่อนข้างบ่อยนะครับ เราก็ใส่ซ้ำไปไม่มีอะไรครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ Gmail ที่เราจะเข้าไปยัง Google Drive แล้วเราก็คลิกไปที่ไอคอน 9 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Drive เหตุผลที่ผมให้เข้าแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเวลาเราเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเช็คเมลก็ได้ด้วย แล้วก็สามารถเข้ามาใช้รายละเอียดต่างๆจาก Google ได้มากมายนะครับ ก็ไปเลือกตามความต้องการนะครับตอนนี้เข้าไปที่ Drive นะครับ เมื่อเข้าไปที่ Drive เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ส่วนตรงนี้นะครับเป็น Layout เป็นเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ว่าเราต้องการ Layout แบบไหน ตรงนี้เป็น Layout แบบรายการอยู่ มันก็จะเป็นขีดๆอย่างนี้เราลองคลิกแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ Layout ตรงนี้ก็สำคัญ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของมุมมองเวลาที่เรา จะใช้งาน Google Drive นั่นเอง ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ มาดูวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ครั้งละมากๆกันเลย หลังจากปรับ Layout มาแล้วเนี่ย ถ้าเป็น Layout ในลักษณะแบบนี้ มันก็จะมีปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้เราคลิกไปตรง ไอคอน 3 จุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนูให้เราเลือกใช้งาน แต่ว่าถ้าเราใช้ Layout อีกแบบหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีไอคอนอยู่ทางด้านหลัง เพราะฉะนั้น Layout แต่ละแบบนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกใช้ดูตามความเหมาะสมนะครับ ทีนี้เราบอกว่า ในโฟลเดอร์นี้มีอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อน เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะพบว่ามีรูปภาพอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าต้องการที่จะย้อนกลับไปก็คลิกไปที่ Drive ของฉันตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะดาวน์โหลด เรารู้แล้วว่าภายในมีรูปภาพอยู่ เราจะดาวน์โหลดให้หมดในครั้งเดียวเลยนะครับ เราคลิกไปที่ 3 จุดตรงนี้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ เราคลิกไปที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วคลิกเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังทำการเตรียมการดาวน์โหลดอยู่นะครับ ซึ่งในการดาวน์โหลดเนี่ยต้องบอกว่า ทาง Google Drive เองจะทำการ บีบอัดไฟล์นะครับ บีบอัดไฟล์แล้วก็ถึงจะดาวน์โหลดลงมายังเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็กำลังดาวน์โหลดไฟล์ที่เขาบีบอัดเมื่อสักครู่นี้ เสร็จเรียบร้อยเขาก็กำลังจะดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ ลงมายังเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะเราก็แค่นั่งรอ ทีนี้เวลาดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็คลิกเมาส์ไปที่ สัญลักษณ์คล้ายๆกับลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย แล้วก็คลิกไปที่แสดงในโฟลเดอร์นะครับ เราก็จะเข้าไปใน โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไฟล์ รูปภาพมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นไฟล์ zip แบบนี้เนี่ยวิธีการใช้งานนะครับ ให้คลิกเมาส์ขวาบนไฟล์ดังกล่าว แล้วก็เลือก 7zip ตรงนี้ต้องบอกว่า ผมได้อธิบายได้สอนเรื่องของการใช้ 7zip ไปนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ที่วิดีโอแนะนำก็ลองไปดูเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า ดาวน์โหลด 7zip มาติดตั้งเนี่ยมันช่วยให้เราใช้งาน zip ไฟล์ต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าอยากจะให้ติดตั้ง 7zip ในเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับอ่ะมาดูนะครับ เราก็คลิกเมาส์ขวาที่ไฟล์นี้นะครับ เลื่อนมาที่ 7zip แล้วก็เลือก extract here นะครับ เขาก็จะทำการแตกไฟล์ออกมา แล้วก็จะเห็นว่า ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะพบกับไฟล์รูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาจาก Google Drive นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากระบวนการในการดาวน์โหลดไฟล์จาก Google Drive ในครั้งเดียวเนี่ย มันช่วยให้เราสะดวก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งคลิกเลือกทีละไฟล์ทีละไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แบบนั้นจะเสียเวลา เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ดาวน์โหลดตามวิธีการที่ได้แนะนำเอาไว้ใน EP นี้นะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และถ้ามีคำถามใดๆ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ